วเหมียวน้อยตัวน้อยตัวนี้ ลูกใครว่า มาขออยู่กับหลวงปู่ตรงนี้ พี่เงิน พี่บุญชิต ฝากน้องด้วยนะ น้องตัวเล็กมากเลยครับตัวเล็กนิดเดียว ตัวเล็กนิดเดียวมาขออยู่กับหลวงปู่ดิ ไม่รู้ลูกใคร ลูกใครเนาะ อยู่ตรงนี้พี่ทองรับน้องด้วยเนาะพี่ทอง ทองดูแลน้องด้วยนะครับ ทองดูแลน้องด้วยนะครับ มีเหมียวที่ไหนลูกของใครไม่รู้นะ ไม่รู้ มีพี่มีน้องอยู่ตรงไหนอีก หรือว่าอาจจะมาปล่อยไหลเหมียวตัวอื่นๆหลบอยู่ไหนไม่รู้นะ ครับเล็กอยู่นี่ยังไม่ถึงเดือนนะมั้งสงสัย หรือว่าแม่เขาไม่อยู่แล้วไม่รู้ มาอยู่กับเหมียวเหมียวที่นี่ครับ วันนี้วันเสาร์ ที่ 24 มีน้องเหมียวตัวน้อย มาอยู่ด้วยครับก็ขอให้น้องเหมียว อยู่ดีปลอดภัยนะลูกเด้อ อยู่ดีปลอดภัยกับเหมียวเหมียววัดโป่งชัยนี้ เดินก็ไม่ค่อยมีแรงเลย เดินไม่มีแรงเลย เดินตามพี่เขาได้ไหมลูก ตามพี่เขาได้ไหม รู้สึกว่าจะเจ็บตาข้างหนึ่งเดี๋ยวปู่ ถ่ายภาพตรงนี้เสร็จแล้วจะเช็คให้เขาเนาะ เช็ค ดูแล เขาหน่อยหนึ่งเนาะ ดูหน้าตาก็ ตาเจ็บตาเจ็บด้วย หลวงปู่ขอถ่ายรูปกันนะลูกเนอะเดี๋ยวปู่ทำให้นะปู่ดูแลให้นะครับ ไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายนะ อยู่กับเหมียวเหมียวที่นี่ ตัวนี้ตัวนี้ก็ฝาก FC ด้วยครับ ฝาก FC รักน้องๆรักน้องหนูรักหนูด้วยนะคะ หนูขอมาอยู่กับหลวงปู่ หนูไม่ได้กินนมหนูไม่ได้กินข้าวเลยหลวงปู่หนูขออยู่ด้วยนะคะ ครับก็ขอนำภาพนี้ ส่งถึงยัง FC ผู้มีเมตตาทุกคนทุกท่านครับ ฝาก ชีวิตน้องๆเหมียว ไว้กับทุกท่านที่มีเมตตาขอบุญกุศลทั้งหลายที่ทุกท่านมีเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงพบกับความสุขสมปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญ พี่ตัวไหนจะเป็นเพื่อนน้องหน่อยครับมีไหมครับ ครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ